สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกวางก็จะมารีวิวเจ้าเครื่องซักผ้าจิ๋วเครื่องนี้นะคะกับการซักเครื่องนอนนะคะโดยเครื่องนอนวันนี้ของกวางนะคะก็จะมีหมอนข้างขนาดเล็กนะคะแล้วก็จะมีผ้าปูที่นอนนะคะนี่ค่ะขนาด สามจุดห้า ฟุตนะคะ หนึ่งผืนนะคะอ่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานเจ้าเครื่องซักผ้าเครื่องนี้กันก่อนนะคะ นี่ค่ะเครื่องซักผ้าเครื่องนี้นะคะจะมีการบรรยายเป็นภาษาจีนเนาะก็คือตั้งแต่ตรงนี้ถึงเลขห้านะคะก็คือจะเป็นการปั่นไปในทิศทางเดียวแบบนี้ซึ่งการปั่นแบบนี้ค่ะเอาไว้สำหรับปั่นหมาดนะคะแต่สำหรับ เลยเลขห้ามานะคะปื๊ดมาจนถึงตรงนี้นี่ค่ะก็จะมีเลขสิบเลขหกแล้วก็เลขสามตรงนี้นะคะจะเป็นการปั่นแบบวนไปวนมานะคะ โดยที่เมื่อปั่นเสร็จแล้วนะคะสมมติเราตั้งไว้สามนาทีแล้วพอปั่นเสร็จปึ๊บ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 มาจนถึงตรงนี้ ก็เครื่องก็จะอยู่ทำงานอัตโนมัตินะคะ เอาค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเจ้าเครื่องซักผ้าเครื่องนี้สามารถซักหมอนข้างขนาดเล็กของกวางเป็นอย่างไรบ้างนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ในเครื่องซักผ้าแล้วค่ะ อ่า หมอนข้างจะค่อนข้างเน่านิดนึงนะคะต้องขออภัยในภาพด้วยนะคะแต่ว่าเมื่อเราใส่น้ำไปสักประมาณครึ่งถังอะนะคะก็คือน้องสามารถปั่นได้ นะคะตอนนี้ก็คือกวางใช้แบบปั่นซ้ายปั่นขวาปั่นซ้ายปั่นขวาไปนะคะกำลังล้างน้ำอยู่นะคะ นี่เห็นไหมคะแล้วพอน้องมาถึงตรงนี้น้องก็จะหยุดปั่นเองอัตโนมัติแบบนี้ค่ะ เอาค่ะเดี๋ยวกวางขออนุญาตไปเปลี่ยนน้ำก่อนนะคะเพราะว่าระบบเป็นระบบแมนนวลเราจะต้อง เอาน้ำออกเองแบบนี้ นี่นะคะเอาน้ำออกเอง นี่น้ำก็จะไหลออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราต้องเติมน้ำเข้าไปเองนะคะแต่ว่าข้อเสียก็คือเจ้าหมอนข้างอันนี้ที่กวางซักอะนะคะจะไม่สามารถใส่ถังปั่นแห้งได้เพราะว่าถังปั่นแห้งเขาเนี่ยจะเล็กนิดเดียวเองนะคะ อะค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้วิธีว่าซักแต่เช้าแล้วก็เดี๋ยวตากแดดทั้งวันเอาดูซิว่าจะแห้งไหมแต่ถ้าไม่แห้งก็เดี๋ยวเอาไปเข้าเครื่องซักผ้าเครื่องใหญ่นะคะปั่นหมาดละกันอะค่ะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวก็จะ ไปซัก ผ้าปูที่นอนสามฟุตครึ่ง ดูซิจะรอดไม่รอด นี่ค่ะแล้วเราก็ใส่ผ้าปูที่นอนนะคะขนาด สามจุดห้า ฟุตลงไปแล้วแล้วก็นี่ค่ะอย่างที่กวางบอกว่ามันเป็นการเติมน้ำระบบแมนนวลเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง เอาสายยางเติมน้ำใส่เข้าไปแบบนี้นะคะใส่ให้ ท่วมเหนือผ้านะคะอ่ะ ลองปั่นกันเลยดีกว่า เอาที่สามนาทีก่อนนะคะนี่แล้วก็เมื่อกี้มาค้นพบว่า ใน ชุดผ้าปูที่นอนมีหมอนข้างด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวลองดูนี่ใส่แฟบลงไปแล้วนะคะเป็นเป็นผงซักฟอกแบบเหลวนะคะ น้องก็ซักสะอาดอยู่นะคะ เจ้าเครื่องซักผ้าจิ๋วซักสะอาดอยู่จะเห็นว่าแบบ คือมีแบบว่าคราบสกมีความดำออกมานะคะ ถือว่าน้องแบบใช้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหลังซักเสร็จนะคะ ว่าน้อง น้ำดำขนาดไหน ว่าน้องสามารถเอาคราบสกปรกออกมาได้ขนาดไหน แต่เนื่องจากผ้าปูมันเป็นสีเนาะเราก็อาจจะไม่เห็นความสกปรกมาก เดี๋ยวใช้วิธีดูที่น้ำของมันเอาละกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ซักเสร็จไปแล้วรอบหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูน้ำกัน โอ้ ก็คือ น้องก็ดึงความสกปรกออกมาได้มากอยู่นะคะ เนี่ยดูสิ คือบางคนอาจจะแบบ อุ๊ยทำไม สกปรกจัง ทำไมแบบ ใช้ผ้าปูที่นอนยังไง ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ คือผืนนี้เอามาจากบ้านสวนนะคะ แล้วก็ที่นู่นเนี่ยก็จะมีขี้ฝุ่นเยอะนิดนึงเนาะอะไรเงี้ย มันก็จะมีความแบบว่า สกปรกนิดนึง แต่ว่าเปลี่ยนทุก เปลี่ยนทุกสัปดาห์นะคะ นี่ให้ดูน้ำ เห็นไหม ได้อยู่เนี่ย ซักได้ นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนปั่นแห้งว่า กับเจ้าถังแค่เนี้ย เขาจะสามารถปั่นแห้งให้เราได้ไหมนะคะ แป๊บนึงค่ะ อันนี้นะคะก็คือใส่ไปแล้วทั้งผ้าปูที่นอนแล้วก็ทั้งปลอกหมอนนะคะ น้องสามารถปั่นได้นะคะ นี่ ดูสิคะ แต่ถ้าจะให้น้องเนี่ยปั่นหมาดเหมือนเครื่องซักผ้าเครื่องใหญ่แบบเนี้ย คือน้องทำไม่ได้นะคะ อย่างที่อย่างที่กวางบอกไว้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็คือ ให้ซักแต่เช้าแล้วก็ใช้แดดเมืองไทยให้เป็นประโยชน์นะคะ อย่างอันเนี้ยบางคนบอกว่าเฮ้ยยังไม่ได้ซักแฟบเลยทำไมเอามาปั่นแห้งก่อนก็คือกวางอาจจะชอบซักแบบว่าซักแฟบ ปั่นแห้งมันก็เหมือนเราบิดอะค่ะบิดแฟบออกให้ได้มากที่สุดเนาะแล้วก็ค่อยเอาออกจากถังปั่นหมาดแล้วก็เติมน้ำเข้าไปแล้วก็ปั่นอย่างเงี้ยกวางรู้สึกว่ามันประหยัดน้ำกว่าที่เราจะแบบ เอาทั้งเปียกๆทั้งเปียกๆแฟบเลยแล้วก็ ไปล้างเลยกวางรู้สึกว่ามันประหยัดกว่านะคะ อะค่ะยังไงก็ลองดูนะคะสำหรับเจ้าเครื่องซักผ้าเครื่องนี้ใครที่กำลังคิดว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีนะคะก็คือน้องเป็นระบบแมนนวลนะน้องไม่ใช่อัตโนมัติเพราะฉะนั้นยังไงเราก็ยังต้องเสียเวลาในการนั่งเฝ้าแล้วก็นั่งถ่ายน้ำอยู่นะคะแต่สำหรับคนที่แบบว่า เอ่ออยู่ในห้องที่ไม่อยาก อยู่ห้องพักหอพักอะไรอย่างเงี้ย เราไม่อยากใช้เครื่องซักผ้าปะปนกับใครนะคะก็คือน้อง สามารถซักให้สะอาดได้อยู่นะคะน้องไม่ได้แย่นะอ่ายังไงก็ลองดูค่ะใช้แดดเมืองไทยให้เป็นประโยชน์กับเจ้าเครื่องซักผ้าเครื่องนี้นะคะที่กวางซื้อจากแอปพลิเคชันช้อปปิ้งเนี่ยราคาประมาณพันนิดๆบางช่วงเนี่ยช่วงนี้ยิ่งแบบมีโควิดเราก็มีโปรโมชั่นเนาะบางร้านเนี่ยก็แบบไม่ถึงพันอะไรเงี้ยอ่ะลองดูค่ะลองไปศึกษาแล้วก็ลองไปหาใช้กันดูนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาอยู่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ